สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ แมว UnsinkableSam หรือออสการ์วีรบุรุษแห่งกองทัพเรืออังกฤษและเยอรมัน เรื่องราวของ UnsinkableSam เป็นตำนานที่น่าทึ่งและโด่งดังที่สุดเกี่ยวกับแมวทหารเรือมัน ถูกขนานนามไว้ว่าเป็นแมวที่ไม่มีวันจม เพราะรอดชีวิตจากการจมของเรือรบถึงสามลำในสงครามโลกครั้งที่สอง แซมเป็นแมวที่อยู่บนเรือรบประจันบานบิสมาร์กของเยอรมัน ในเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรือบิสมาร์กถูกโจมตีและจมลงในมหาสมุทรแอตแลนติก มีลูกเรือรอดชีวิตเพียงไม่กี่ร้อยคนจากกว่า สองพันสองร้อย คน แต่แซมรอดค่ะ เขาถูกพบเกาะอยู่บนแผ่นไม้ลอยน้ำโดยเรือพิฆาต เอส เอ็ม เอส Cossack ของอังกฤษ และได้รับการช่วยเหลือขึ้นมา หลังจากนั้นแซมก็ได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่าออสการ์โดยลูกเรือของ เอส เอ็ม เอส Cossack และกลายเป็นมาสคอตประจำเรือเขา เขาร่วมเดินทางไปกับเรือลำนี้อีกหลายเดือน แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก ในเดือนตุลาคมคริสตศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เอส เอ็ม เอส Cossack ก็ถูกเรือดำน้ำเยอรมันโจมตีและจมลงเช่นกัน และแน่นอนแซมก็รอดอีกครั้ง แซมถูกพบเกาะอยู่บนคานไม้ และได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นหลังจากรอดชีวิตมาสามครั้งอย่างปาฏิหาริย์กองทัพเรืออังกฤษก็ตัดสินใจว่าแซมควรปลดประจำการเพื่อความปลอดภัยของเรือลำอื่นๆ แซมถูกส่งไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขที่บ้านของลูกเรือคนหนึ่งในไอร์แลนด์เหนือ และเสียชีวิตในปีคริสตศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เรื่องราวของเขาเป็นที่เล่าขานถึงความโชคดีและความน่าเหลือเชื่อของแมวที่ไม่มีวันจม เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ